สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ We Shoot Steel Ball นะครับ คลิปนี้ก็จะมาส่งยางกับลูกค้านะครับผม ตัวนี้เป็นยางสูตร ที จี สิบห้า สาม นะครับ ใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะครับ ลูกค้าสั่งเข้ามา ห้า คู่นะครับ เป็นยางพร้อมใช้งานพร้อมยิงนะครับผมจำนวน ห้า คู่นะครับ มัดหนังรองเรียบร้อยนะครับ ผมจะมีถุงเป็นถุงสูญญากาศเนาะสำหรับใครที่ เล่นยางไม่หมดก็ให้ใส่ถุงซิปแบบนี้ไว้นะครับ จะได้อากาศไม่เข้า ยางจะได้มีอายุการใช้งานยาวเนาะ ไอยางที่ไม่ได้ใช้งานจะได้เก็บไว้นานๆหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นยางที่แรงสุดๆของท่า ที จี นะครับ ใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เพจ We Shoot Steel Ball นะครับราคามีแจ้งไว้ในวิดีโอนี้นะครับผม อยู่หน้าวิดีโอก่อนเริ่มเลยนะครับ ผมบอกรายละเอียดราคาชัดเจนอยู่แล้วเนาะ กดหยุดวิดีโอดูได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวส่งให้นะครับ สูตรอื่นก็มีนะครับผม สนใจก็ทักมานะครับผม